ถ้าพูดถึงแบรนด์มือถือยักษ์ใหญ่ที่สุดค่ายหนึ่งของโลก เชื่อว่าต้องมีใครหลายคนนึกถึง Samsung แบรนด์มือถือสัญชาติเกาหลี ซึ่งแบรนด์ก็ได้หันมาจับตลาดหูฟัง เพื่อที่จะเพิ่มประสบการณ์ใน Ecosystem ของ Samsung ให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุด โดยหูฟังที่เราเอามารีวิวกันให้ดูก็เป็นหูฟังรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Samsung Galaxy Buds 2 Pro ที่ร่วมมือกับบริษัทผลิตเครื่องเสียงชื่อดังอย่าง AKG มาร่วมออกแบบ driver และเนื้อเสียงของตัวนี้ด้วยครับ จุดเด่นหลักๆเลยก็คือสเปคฟีเจอร์มาแบบแน่นๆ โดย Bluetooth 5.3 รุ่นล่าสุด มีระบบ Active Noise Cancelling นอกจากนี้ตัวนี้ยังรองรับการถอดรหัสแบบ Dolby Atmos ให้เสียงรอบทิศทาง 360 องศา แล้วก็จะมี Dolby Head Tracking ตัวนี้สามารถทำได้ครับ ที่สำคัญเลยก็คือถอดรหัสเสียงคุณภาพสูงได้ถึง 24 บิต เพื่อการฟังเพลงและดูหนังที่ได้คุณภาพระดับ Studio Quality ซึ่งรุ่นนี้ออกมาให้เลือก 3 สีครับ ทั้งสีกาไฟ White และ Bora Purple เป็นสีที่เราเอามารีวิวกันให้ดูนะครับ ส่วนราคาครับอยู่ที่ 6,990 บาท มาที่ภาพรวมและดีไซน์นะครับ เริ่มจากเคสกันก่อนเลย ก็จะมีขนาดค่อนข้างเล็ก ตัววัสดุเคสจะเป็นพลาสติกเนื้อด้านผสมยาง ให้ความรู้สึกหนึบๆ ไม่ลื่นหลุดมือง่าย ส่วนพอร์ตชาร์จก็จะเป็นแบบ USB-C อยู่ที่ด้านหลัง และเมื่อเปิดเคสขึ้นมานะครับ ก็จะเจอรอยสกรีนว่า Sound by AKG อยู่ และหูฟังรูปทรงกลม เป็นพลาสติกเนื้อด้านแบบเดียวกับตัวเคสเลยครับ โดยตัวหูฟังนะครับจะออกแบบตาม Ergonomic Design มีขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มาก ใครที่หูเล็กนะครับก็สามารถใส่ตัวนี้ได้แบบไม่อึดอัดเลย ซึ่งตัวหูฟังน้ำหนักจะอยู่ที่ข้างละ 5.5 กรัม แต่ถ้าใส่กับเคสด้วยก็จะหนักอยู่ที่ 54.5 กรัมเท่านั้นครับ เพราะงั้นครับใครที่เน้นพกพาใช้ในชีวิตประจำวัน ตัวนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์เลยทีเดียว ในด้านของการเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นบลูทูธรุ่นใหม่ล่าสุดอย่างบลูทูธ 5.3 ที่เขาพัฒนาขึ้นมาในเรื่องการกันสัญญาณรบกวนให้เสถียรมากขึ้น แล้วก็กินแบตน้อยลงด้วยนะครับ โดยการเชื่อมต่อครั้งแรกนะครับ เพียงแค่เปิดเคสหูฟังขึ้นมาก็จะมี pop-up ขึ้นมาบนสมาร์ทโฟนของเรา ตรงนี้ก็กดเชื่อมต่อแล้วก็แตะที่ตัวหูฟังค้างไว้ 3 วินาที จนไฟสถานะบนเคสกระพริบเป็นสีแดงสลับกับสีเขียว อันนี้ก็จะสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็การใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานแยกข้างได้อย่างอิสระทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ ในส่วนของการควบคุมนะครับ ตัวนี้สามารถแตะได้ที่ตัวหูฟังทั้งสองข้างตามนี้เลยครับ ซึ่งการ custom นะครับเพื่อนๆสามารถแตะค้างได้เลยว่าจะให้สั่งการตัวนี้เป็นอะไรจากในแอป Galaxy Wearable นอกจากนี้จะมีฟีเจอร์ Lab ที่สามารถแตะด้านข้างหูฟัง 2 ครั้ง ก็จะเป็นการเพิ่มเสียงเบาเสียง ถือว่าการควบคุมตัวนี้ทำออกมาได้ดีทีเดียวครับ ในส่วนของไมโครโฟนก็จะมีทั้งหมด 6 ตัว ก็สามารถตัดเสียงรบกวนได้ทั้งหมด เป็นแบบ High SNR ไมค์โดยจะแบ่งเป็นข้างละ 3 ตัวนะครับ ซึ่งจะอัปเกรดจากรุ่นที่แล้วที่เขาให้มาแค่ข้างละตัวเท่านั้นนะครับ ซึ่งเสียงไมค์จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปทดสอบกันดูครับ
สภาพแวดล้อมนะก็จะมีรถอยู่ข้างหลังผมบ้าง แล้วก็ล้มโกกอยู่เล็กน้อยครับ ก็ลองดูว่าการจับเสียงพูดผมเป็นยังไงบ้างนะครับ เอาหูหมีมาใส่หูหมู เอาหูหนูมาใส่หูหมี หูหมูหูหมี เอาหูหมีมาใส่หูหมูครับ
มาดูที่แบตเตอรี่กันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็สามารถฟังเพลงได้ต่อเนื่องสูงสุด 8 ชั่วโมง แต่นี้ปิด ANC นะครับ แต่ถ้าเปิดตลอดครับ สามารถใช้งานได้สูงสุดที่ 5 ชั่วโมง และสามารถชาร์จเพิ่มจากเคสได้อีก 18-29 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับโหมดการใช้งานของเราด้วย มาดูเรื่องการกันน้ำนะครับ มาตรฐานให้มา IPX7 อันนี้จะไปลุยฝนหรือว่าทำตกน้ำครับ ก็สามารถทำได้ แต่ว่าตัวเคสเนี่ยไม่ได้กันน้ำนะครับ ใช้งานอาจจะต้องระวังสักนิดหนึ่งครับ ในเรื่องของการตัดเสียงรบกวนนะครับ ตัวนี้ก็ทำออกมาได้ดีทีเดียว มาพร้อมเทคโนโลยีกรองเสียงลม Windshield สามารถตัดเสียงไปได้มากถึง 33 เดซิเบล ซึ่งเราก็ลอง test ดูก็มีความเงียบอยู่พอสมควร ไม่มีการหูอื้อแต่อย่างใด สำหรับโหมด Ambient นะครับ ตัวนี้ก็มีมาให้เช่นกัน สามารถใช้สนทนาหรือเดินทางโดยได้ยินเสียงรอบข้างทั้งหมด ถ้าใช้โหมดนี้ก็แทบจะไม่รู้สึกว่ากำลังสวมใส่หูฟังอยู่เลยครับ และอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจครับ Hand Free Conversation Mode ก็ฟีเจอร์นี้จะทำงานโดยถ้าได้ยินเสียงสนทนา ระบบก็จะลดเสียงเพลงให้เบาลง และรับเสียงจากภายนอกให้ดังขึ้นมาแทน และเมื่อจบการพูดคุยกับคนรอบข้างเป็นเวลา 10 วินาทีนะครับ หูฟังเขาก็จะเปิดเพลงดังตามเดิมเลยครับ ซึ่งตรงนี้ครับสามารถตั้งค่าได้นะครับว่าจะให้เพลงกลับมาที่ 5 วิ 10 วิ หรือว่า 15 วินาทีครับ มาถึงช่วงรีวิวเสียงกันบ้างนะครับ โดยเจ้า Galaxy Buds 2 Pro ตัวนี้ก็จะใช้ Dynamic Driver แบบ Two Ways ก็เขาจะให้วูฟเฟอร์ขนาด 10 มิลลิเมตร และก็ tweeter ขนาด 5.3 มิลลิเมตร ให้ความถี่กว้าง ซึ่ง codec ที่รองรับครับก็จะมี AAC SBC และไฮไลท์เลยก็คือ SBC Samsung Seamless Codec Hi-Fi ที่จะช่วยขยายสัญญาณให้ได้คุณภาพสูงระดับ 24 บิต เป็นคุณภาพระดับ Studio Quality อันนี้ครับ ก็แนะนำให้ใช้คู่กับมือถือ Samsung Galaxy Z Flip รุ่นที่ 4 นะครับ แล้วก็แอปสตรีมมิ่งอย่างพวก Tidal หรือว่า Qobuz ก็จะช่วยให้ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพครับ ส่วนด้านเสียงจากที่เราฟังนะครับ โทนโดยรวมเนี่ยออกโทน balance แล้วก็ฟังง่ายมากๆครับ เสียงเบสที่ได้มีมวลหนา นุ่ม แรงปะทะปานกลางแล้วก็ลงได้ลึกอีกด้วยครับ เสียงกลางก็จะมีความสว่าง มีความใสแล้วก็เคลียร์ เสียงร้องและเครื่องดนตรีเนี่ยสามารถแยกแยะรายละเอียดได้อย่างชัดเจนครับ เสียงแหลมนะครับก็จะมีความใส เก็บรายละเอียดมาได้ดีมากๆ ไม่มีเสียงเพี้ยน ปลายเสียงก็จะเป็นประกายนิดๆนะครับ แล้วก็ทอดไปได้ไกลพอสมควรด้วย ด้านของเวทีเสียงครับก็จะมีความกว้างปานกลางแล้วก็ออกกระชับนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเพื่อนๆยังไม่พอใจสามารถปรับ Preset EQ ได้จากในแอป Galaxy Wearable เลยครับ โดยจะมีให้เลือกถึง 6 แบบตามแนวเสียงที่ชอบ และอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าจะถูกใจคอหนังมากๆ อย่าง Dolby Atmos ซึ่งจำเป็นต้องใช้กับแพลตฟอร์มที่รองรับ Dolby Atmos ด้วยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ถ้าซื้อไปก็แนะนำให้เพื่อนลองเปิดใช้ดูเลยครับ สรุปกันเลยครับ เจ้า Samsung Galaxy Buds 2 Pro เนี่ย ก็เป็นหูฟังตัวเล็กกระทัดรัด พกพาง่ายแต่สเปคเนี่ยจัดเต็มมากๆ โดยเฉพาะการเอามาฟังเพลงระดับ Hi-Res ถึง 24 บิต แถมเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันก็ดีมากๆ กับราคาที่ 6,990 บาท แนะนำเลยว่าใช้กับมือถือ Samsung นะครับ เพื่อใช้งานได้เต็มที่เลยครับ ก่อนจะจากกันไปครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ Channel mercular ของเราด้วยนะครับ แล้วยังไงพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ